คุณผู้ชมค่ะ ของมาครบแล้วจ้า ชีสเหนียวเหนียวแล้วจ้า สวัสดีค่ะ พบกับเอกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเอกก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยมากินกันอีกแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้ร้านที่เอกเลือกนั่นก็คือนี่เลยค่ะ ชาบูนางในนี่สาขาอะไรขออุบไว้ก่อนเพราะจำชื่อสาขาไม่ได้
จำชื่อสาขาไม่ได้
สาขาอโศกสาขาอโศกนะเพราะเราอยู่อโศกอ่ะวันนี้เราก็มากินกับเดอะแก๊งของเราจากพี่น้องที่โบสถ์ของเรานั่นเองค่ะ นี่อันนี้จะเป็นบรรยากาศในร้านนะจ๊ะ ช่วงโควิดมันก็จะแบบว่าดูแบบเป็นส่วนตัวนิดนึงอ่ะคุณผู้ชม เหมือนเราเหมามาคุณผู้ชมค่ะ นี่คือเพื่อนพ้องของเรา พี่น้องจากคริสตจักรแห่งความสุข เบื้องต้นเลยนะคะ ก็เราเลือกร้านนี้เพราะว่าอะไรมีน้องอ่ะอยากกิน ซึ่งเราอ่ะเคยรีวิวชาบูนางในสาขาเมืองทองไปแล้ว แต่วันนี้เราอยู่สาขาอโศกนะคะ ก็บรรยากาศคือแบบตกแต่งดูแบบเป็นความเป็นญี่ปุ่นมีไม้ไผ่นะจ๊ะเลิศเลิศ อ่ะยังไงคุณผู้ชม หิวมาก เดี๋ยวเราต้องกินอ่ะเรามีเซตอะไรบ้างลูก
ติ๊กไปหมดแล้วน้องติ๊ก
น้องติ๊กเรียบร้อยแล้วเพราะว่าหิวจัดนะจ๊ะก็ เซตของเราเป็น 399 ใช่ไหม
349
349 นะจ๊ะ
ไม่จำกัดเวลา
ไม่จำกัดเวลา เชิญจ้า
ซุปที่สั่งเป็นซุปใสกับซุปดำ รีวิวนะเนี่ยเรา
คุณผู้ชมค่ะ
ปากปากปาก
ของมาครบแล้วจ้า ดูสิเลิศเลิศทั้งนั้นเลยหิวแล้วคุณผู้ชม เพื่อนล่วงหน้ากันไปแล้วด้วย แล้วยังไง ฉันต้องเก็บภาพให้ทุกๆคน ฉันเป็นผู้เสียสละ
ค่ะ
จากต้มไปจ้า อ่ะ คุณผู้ชมค่ะ คือเราจะมีเนื้อมีหมู ฉันก็แยกไม่ออกนะ เพราะว่าฉัน ไม่ได้เก่งขนาดนั้น
ก็คือหมูอะถาดขาวถาดสีขาวหมูถาดสีดำเนื้อ
อันนี้คืออะไรลูก อันนี้ห มูสไลด์อ่ะผัดดำเนื้อ
ซึ่งแหว่งไปแล้วค่ะ
แบ่งไปแล้วนะจ๊ะมีการลงหม้อเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
ไม่รอค่ะ
มีทุกอย่าง เกี๊ยวลูกชงลูกชิ้น
จริงๆมีกุ้งสดด้วยนะแต่เราไม่ได้สั่งกุ้งปลาหมึกปลาก็มีนะคะ
เอาด้วยมิล่า
แล้วแต่
เอา
มีเพื่อนๆสั่ง
พี่เอาซีฟู้ดมาด้วยค่ะ
Okay.
กุ้งปลาหมึก
มี กุ้งปลาหมึกแล้วก็ปลา
ค่ะ กุ้งปลาหมึก
นี่ไงคะ
เอาอีกเอาอีก คุณผู้ชม อยู่
ไม่แดงแล้ว เอาไหม
อีกนิดนึงจุ่มอีกนิดนึงจุ่มอีกนิดนึงนี่มา
เอา ดูดี
เราจะกินให้อร่อยเราก็ต้องแบบ
ดูแลตัวเอง
กินร้อนๆนะจ๊ะ แล้วมือซ้ายก็ไม่ใช่มือถนัดของดิฉัน เราต้องจิ้ม จิ้มชวนชื่นนะลูกรู้จักไหมเก่ามากเลยมุกนี้ ไม่มีใครขำกับฉันเลยมุกเนี้ยอ่ะ รส
นิดเดียว
อร่อยไหมคะคุณถือกล้อง
อร่อยมากเลยค่ะ อ่ะอันนี้เป็นชีสนะจ๊ะเรามาต้มก่อน นานไหมอ่ะลูก กว่าชีสจะแบบว่าละลาย เพราะเดี๋ยวเราจะมาจุ่มชีสกันนะจ๊ะ
Okay.
โอ้ยน้ำเข้าอ่ะเอาน้ำออกได้ปะ
ทำยากมาก
น้ำออกเอาน้ำออกอ่ะโอเค ระหว่างนั้นเราก็ต้องจิ้ม จิ้มอย่างนี้โอ้ยติดกันหมดเลยคุณผู้ชม นี่เนื้อเนาะ จุ่ม จุ่มนะจุ่ม ระหว่างที่เรารอชีสด้วย มือดิฉันก็ร้อนด้วย
ชีสนานมากเลย
ได้ไหมอันเนี้ย พอชีสเริ่มแล้วแต่ว่าอันเนี้ย อันนี้ได้ยังไง
ได้พี่เพราะเนื้อว่ามันแบบไม่ต้องจุ่มนานก็ได้มันจะได้รสชาติ
หรอ มันจะได้แบบมีเดียมแร
ใช่
แล้วก็จิ้มซอส แล้วก็เข้าจะร้อนไหม
เป่าหน่อย
เป่านิดนึง โรด อ๋อร้อนหน่อยร้อน อ่ะคุณผู้ชม ไม่รู้ว่าได้ที่หรือยังนะ ชีสของเรา แต่เราจะแบบว่าลองเอาเนื้อของเราอะเราให้ได้ที่ก่อนแล้วเราก็จะไปจุ่มชีสนะ จุ่มแล้วนะ <laughs> ได้ป่ะคะ ชีสเหนียวเหนียวแล้วจ้าแต่มันไม่ติดโหลมาหรือเปล่าวะ ม้วนม้วน แกแล้วตะเกียบก็ไม่ได้ค่อยถนัดด้วยเด้อ
โหใหญ่มาก
ฉันทำอะไรที่นี่
แลดูลำบาก
เฮ้ย โอ๊ยตาย
ก็โอเคนะอ่ะกินเร็วเดี๋ยวแข็ง
ใช่ต้องรีบกิน ระวังร้อนนะครับ
อืม อืม มีความเหนียวกรุบกรับข้างในมากคุณผู้ชม
ลำบากเนาะ
มันเหนียว เหนียวเยอะ
มันเยอะไปไง
หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้าคุณผู้ชมขาอิ่มแล้วก็จุกมากๆนี่เลยน้องเขาบอกว่าเขาชอบในส่วนของเนื้อคุณผู้ชมเพราะว่าอะไร
Okay.
คือแบบว่ากินเข้าไปจิ้มกับน้ำจิ้มแล้วรู้สึกแบบกลมกล่อมและพอดีคำมากๆอ่ะพี่ฝนก็บอกว่าชอบเนื้อเหมือนกันตัวเอกเองเอกชอบปลาแล้วก็ชอบในส่วนของน้ำจิ้มคุณผู้ชมน้ำจิ้มซีฟู้ดคือเด็ดมากๆ อร่อยปลื้มปลื้มนะเอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เอกด้วยนะคะที่สำคัญเนี่ยรักตุ๊ดอย่าทิ้งตุ๊ดนะคะติดตามกันต่อไปเรื่อยๆค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเอกสำหรับวันนี้เอกแล้วก็ผองเพื่อนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย